โอ้ย วันนี้ผมสิเอาลูกกอล์ฟครับมาท้าว่าครับ เอาไข่บนนี้ลูกกอล์ฟนี่แหละ มันสิท้าหมู่ผมสิโยนถืกแก้วน้ำ เอ้ย น้องหมู่ สิโยนถืกแก้วน้ำเด้อ มิซั้นสิได้เงิน 50 บาทเด้ เออ ได้เลยหมู่ ได้เลยเสี่ยว เออ เฮ็ดให้ได้อยู่แหละ คันใครบ่ได้ เดี๋ยว เออ มา เอาไป เนี่ย นี่ เอาไป ลูกต่อไป รับไป เฮ้ย เกือบถืกวะ เอาไป เฮ้ย โอ้ นี่ยังคือย้อนถืกเนาะ หามึงเอ้ย เอ้ย โยนที่ได้เอ้ยกู โอ้ย โยนเอา เอ้ย หามึงเอ้ย บ่ได้จ่อย โอ้ย เป็นหยังของกูวะเนี่ย เออ เฮ้ย บ่ได้อีกแล้ว หามึงเอ้ย เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดดีกู กูบ่ได้จักเทื่อเลย เอาไป นี่ เออ แล้วก็ไป กูแกล้งเอาไข่ใส่ลงไปแล้วเว้ย <laughs> มึงถืกไข่แท้ๆ ล่ะมาดิ <laughs> ถืกไข่แท้ๆ รับไป เออ จำบืด เฮ้ย บ่ถืก เอาไป แล้วไปดิ เอ้ย เฮ้ย บ่ถืกอะ เอาไข่ไก่ตอนจริงๆ นะ โอ้ย โอ้ย อิหยังวะดีกู มึงแฮ่งซวยของกูอีกแล้ว เออ นี่ เฮ้ย เฮ็ดได้ยังไงวะ เฮ้ย นี่เด้ บ่ถืก บ่ถืก เฮ้ย บ่ถืก ทำเลย เอาไป ลูกปิงปอง นี่ลูกสุดท้ายเด้อ นี่ลูกที่ อันสุดท้าย เอ้ย ไป นี่ลูกสุดท้าย เฮ้ย ไข่ไก่ด้วย มันคือกันแท้ละว่าดิ ก็ มึงก็ไป นี่ไอ้ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ไข่ไก่เต็มหน้ากู บักห่ามึง เฮ้ย ไข่ไก่ถึงหน้ากูแล้ว บักห่าเอ้ย เฮ้ย เต็มหัวกูเลยมากดิ มึงเฮ็ดกูเฮ็ดหยังฮะ <laughs> มึงถืกหลอกแล้ว บักห่ามึง ลาเลยครับ